กลับมาพบกับเนื้อตัวก่อนชกวิเคราะห์ก่อนเกมโดยใหญ่ลำนารายณ์และในเทปนี้ครับเนื้อตัวก่อนเกมในศึก ONE Friday Fight หรือ ONE ลุมพินีครั้งที่ 107 นะครับประจำวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคมนี้ถ่ายทอดสดในทุกแพลตฟอร์มของ ONE Championship ตั้งแต่เวลา 19:30 น.เป็นต้นไปและคู่นำในรายการครับ muaythai ในพิกัดรุ่นฟลายเวทไม่เกิน 135 ปอนด์นะครับ อัสลาจอมออติคอฟครับมา 134 ปอนด์ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาครับอดีตเจ้าของแชมป์ Road to ONE ครับเด็ดดวงเล็กวันของโอม MBK มา 134.8 ปอนด์อัสลามจอนจากอุซเบกิสถานครับอายุ 21 ปีสูง 174 เซนติเมตรและในไฟต์ล่าสุดครับชนะคะแนนป้อมเพชรผ่านทองยิม เด็ดดวงเล็กครับปัจจุบันอายุ 22 ปีสูง 175 เซนติเมตรไฟต์ล่าสุดครับคือการแพ้น็อกให้กับนักชกรัสเซียอัสซาดูลาอิมากาซาลีเยฟเพียงแค่ยกแรกวันนี้เนื้อตัวรูปร่างก็ต้องบอกว่าทางด้านของเด็ดดวงเล็กครับได้เปรียบ1เซนนะครับแต่ก็ดูแล้วจะไม่ค่อยจะแตกต่างกันเท่าไหร่รูปร่างก็เรียกว่าใกล้เคียงกันเลยทีเดียวกล้ามเนื้อก็แม่ใกล้เคียงกันอีกนะครับคู่นี้ครับก็ต้องบอกว่าทางด้านของอัสลามจอนครับชกในรายการ ONE ลุมพินีมาแล้ว6ไฟต์ชนะรวดนะครับในขณะที่ไฟต์หลังๆของเด็ดดวงเล็กก็มีแพ้บ้างชนะบ้างครับก็เรียกว่าแห้งชามน้ำชามเพราะฉะนั้นฟอร์มในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าอัสลามจอนเนี่ยอยู่ในช่วงแบบกระเฮี้ยนกระหือรือกำลังห้าวเป้งครับกำลังจะต้องการสัญญาไปชกในรายการ ONE หลักนะครับอาวุธนี่ถือว่าหนักแรงใช้ได้นะในขณะที่มวยอย่างเด็ดดวงเล็กครับเป็นมวยจังหวะ2ครับจังหวะฝีมือครับสปีดนี่แม่ดูแล้วใกล้เคียงกันนะดูจริงๆลึกๆก็ยังให้อัสลามจอนน่าจะไวกว่าเพราะฉะนั้นครับดูความได้เปรียบมวลรวมฮะก็ยังดูว่านักชกชาวอุซเบกิสถานน่าจะดีกว่าทางด้านของเด็ดดวงเล็กเพราะฉะนั้นคู่นี้ชี้ไปทางอัสลามจอนออดิคอฟคู่ต่อมาครับ muaythai หญิงรุ่นอะตอมเวทพิกัดไม่เกิน 115 ปอนด์ครับจูเนียร์แฟร์เทคครับมา 115 ปอนด์พอดีพิกัดเลยนะครับในขณะที่นักสู้ชาวเมียนมาครับเวโรมา 114.4 ปอนด์น้องจูเนียร์ครับปัจจุบันอายุ 19 ปีสูง 157 เซนติเมตรไฟต์ล่าสุดคือการชนะคะแนนเอลิมี่ซองในขณะที่เวโรครับนักชกจากเมียนมานะปัจจุบันอายุ 28 ปีสูง 164 เซนติเมตรเป็นเมียนมาเชื้อสายกะเหรี่ยงนะครับไฟต์ล่าสุดมาเปิดตัวก็ปรากฏว่าแพ้คะแนนทางด้านของฟรานซิก้าเวล่าครับเรียกว่าเปิดตัวไฟต์แรกเนี่ยไม่สวยเลยแต่ชื่อเนี่ยมาก่อนตัวนะเพราะว่าชกไทยไฟนี่โด่งดังเป็นพลุแตกมาแต่นานอยู่แล้วนะครับและในไฟนี้ก็ต้องบอกว่ารูปร่างของเวโรดูจะได้เปรียบทางด้านของน้องจูเนียร์ครับแม้ว่าจะชกในรายการ ONE มาแล้ว7ไฟต์แล้วก็ชนะรวดทั้ง7ไฟต์ก็ยังไม่ได้สัญญานะและที่สำคัญครับยังไม่ได้โบนัสแม้ว่าจะมีบางไฟต์ เอาชนะน็อกได้อย่างสวยงามก็จริงนะครับไฟหลังครับดูแล้วแม้ว่าจะชนะทางด้านของเอมิลี่ซองลงมาครับแต่ก็ดูว่าช้าไปหน่อยแต่จุดเด่นของนักมวยคนนี้ครับหรือใจสู้ครับถ้าจะเป็นห่วงในไฟนี้ก็คงจะเป็นห่วงเรื่องขนาดของรูปร่างครับที่ดูเหมือนว่าจะเล็กกว่าทางด้านของเวโรอยู่พอสมควรในขณะเดียวกันเวโรหนหลังก็ดูช้าอืดดูชกไม่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าไฟนี้ครับจูเนียร์ใช้จังหวะความว่องไวให้เป็นประโยชน์ครับก็น่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะทางด้านของเวโรจากเมียนมาไปได้ครับคู่นี้ชี้ไปทางน้องจูเนียร์แฟร์เทคครับ คู่ต่อมาครับเป็น muaythai ในพิกัด 127 ปอนด์ปฏักนิล ซินบีมวยไทยมา 126.8 ในขณะที่คู่ต่อสู้ครับสิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบังครับมา 126.6 ปฏักนิลครับปัจจุบันอายุ 22 ปีสูง 168 เซนติเมตรไฟหลังเนี่ยแพ้น็อกให้กับทางด้านของฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์เพียงแค่ยกแรกสิงห์ธนวัฒน์ครับปัจจุบันอายุ 27 ปีสูง 167 เซนติเมตรไฟล่าสุดเอาชนะน็อกดาวรุ่งอย่างบาซิลเอ็มเอกชาติเพียงแค่ยกที่ 2คู่นี้ครับแม่ต้องบอกว่าใช้คำนี้ได้เลยปาดหัวตัวเท่าพระตัวเท่ากันจริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าปฏักนิลครับจริงๆแล้วเป็นมวยที่ทรหดแข็งแกร่งอาวุธดุดันหนักหน่วงครับมาแพ้ทางด้านของฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์เพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นเองในขณะที่ไฟหลังของสิงห์ธนวัฒน์ก็ต้องบอกว่าชนะน็อกบาซิลเป็นดาวรุ่งก็จริงครับแต่เป็นดาวรุ่งประเภทแบบฝีมือดีแต่ธาตุมวยนี่ยังน้อยกระดูกนี่ยังน้อยครับโดนหนักๆแรงๆก็ลงได้นะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมยังชอบไปทางสภาพร่างกายสภาพความแข็งแกร่งของปฏักนิลครับเบียดเสียดสียังไงก็ต้องได้ลุ้นปะทะไปแล้วยังไงก็ต้องดีกว่าสิงห์ธนวัฒน์ครับคู่นี้ชี้ไปทางปฏักนิลครับน่าจะดีกว่าสิงห์ธนวัฒน์ครับ muaythai ในพิกัด 140 ปอนด์ครับศักดิ์ศรีซุปเปอร์เล็กมวยไทยมา 138.2 ส่วนคู่ต่อสู้ครับกายสิทธิ์ต่อประจันศรีมา 139.4 ศักดิ์ศรีครับปัจจุบันอายุ 24 ปีสูง 170 เซนติเมตรและไฟล่าสุดครับคือการชนะคะแนนองค์บากแฟร์แท็กไม่เคยชก ONE มาก่อนนะครับส่วนกายสิทธิ์ครับ 28 ปีสูง 176 เซนติเมตรไฟหลังชนะน็อกฉลามขาวสิทธิ์คุณมะเพียงแค่ยกที่ 2 ก็ไม่เคยชกในรายการ ONE เช่นกันนะครับศักดิ์ศรีนี่ต้องบอกว่าเป็นมวยฝีไม้ลายมือดีนะครับแต่วันนี้นี่มาแล้วรูปร่างช่วงชกดูจะเป็นรองทางด้านของกายสิทธิ์หรือชื่อเดิมแกนะครับเพชรสาเกตน้ำยาหม้อน้ำคอนเฟิร์มชกในสายเกียรติเพชรมานานแล้วสำหรับเพชรสาเกตรูปร่างเป็นรองก็จริงครับแต่ฝีมือมวยนี่ไม่ธรรมดานะครับสำหรับศักดิ์ศรีรายนี้ครับเป็นเจ้าของแชมป์ลุมพินีมาแล้วนะครับอาวุธหลากหลายครบเครื่องจุกจิกว่องไวนะครับในขณะที่กายสิทธิ์ครับเป็นมวยเข่าดุดันแข็งแกร่งนะครับเรียกว่าท้ายๆเนี่ยชกในรายการของ LWC เนี่ยโอ้ชนะตลอดอะทั้งน็อกทั้งคะแนนฟอร์มสดมากๆแต่วันนี้ครับเจอกับศักดิ์ศรีแม้ว่าจะได้เปรียบเรื่องของรูปร่างฟอร์มก็กำลังสดก็จริงแต่ศักดิ์ศรีนี่มันมวยไม่ธรรมดาครับมันเป็นพวกแบบซุปเปอร์เล็กน้อยอ่ะ ซุปเปอร์เล็กคนถัดไปอ่ะต้องมีเงาของซุปเปอร์เล็กติดมาบ้างครับเพราะฉะนั้นไฟต์นี้ครับศักดิ์ศรีซุปเปอร์เล็กมวยไทยครับน่าจะเป็นฝ่ายแจ้งเกิดด้วยการชนะทางด้านของกายสิทธิ์ปอประจันศรีหรือเพชรสาเกตน้ำยาหม้อน้ำคอนเฟิร์มคู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัด116 ปอนด์ครับโกโก้มรัตนบัณฑิตครับมา 115.8 คู่ต่อสู้ครับเจริญพร TKD muaythai มา 115.8 เจริญพรใต้คู่บอลหรือเจริญพรพบธีรธรรมนะครับโกโก้ครับปัจจุบันอายุ29 ปีสูง 166 เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับลักเอราวันในยกแรกเจริญพรครับปัจจุบันอายุ 27 ปีสูง 163 เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการชนะน็อกฟ้าจรัสซอเดชพันธ์ในยกที่2วันนี้ต้องบอกว่ารูปร่างนี่ใกล้เคียงครับแม้ว่าตามข้อมูลนี่ทางด้านของโกโก้จะสูงกว่าเล็กน้อยก็ตามนะครับวันนี้นี่โกโก้เจ้าของฉายาซ้ายหวานเจี๊ยบเจอกับเจริญพรซึ่งถือว่าเป็นนักมวยที่อาวุธหลากหลายครบเครื่องเคยเป็นลูกศิษย์พี่มาศครับสามารถพยัคฆ์อรุณมาก่อนแสดงว่าฝีมือนี่ต้องได้รับการถ่ายทอดมาจากพี่มาศไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับคู่นี้ครับยังชี้ไปทางเจริญพรครับความแม่นยำความคมของอาวุธน่าจะดีกว่าทางด้านของซ้ายหวานเจี๊ยบโกโก้มรัตนบัณฑิตครับ ต่อกันที่คู่นี้ครับ muaythai ในพิกัด113 ปอนด์ครับนิติกร JP Power มา 112.8 ปอนด์ในขณะที่คู่ต่อสู้ครับก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้มา 112.8 ปอนด์นิติกรครับปัจจุบันอายุ 22 ปีสูง 165 เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการชนะคะแนนชาติพิชิตสสต้อยปาดเร็วก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้ครับปัจจุบันอายุ 25 ปีสูง 162 เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีในยกแรกคู่นี้ยังชอบไปทางนิติกรครับรูปร่างไม่ว่าจะใกล้เคียงกันแต่ก้องบุรพาดูเหมือนจะเป็นนักชกที่พึ่งพาหมัดหรือพลังกำปั้นมากไปหน่อยนะครับถ้าเกิดต่อยโดนก็เป้งเฮงไปแต่ถ้าต่อยไม่โดนนิติกรน่าจะเป็นฝ่ายซิวชัยครับคู่นี้ชี้ไปทางนิติกรน่าจะดีกว่าก้องบุรพาครับ คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัด112 ปอนด์นะครับเพชร3เพชรมวยไทยยิมหรือนายันโมฮัมเหม็ดครับเพชร3ที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีครับมา 110.8 ปอนด์คู่ต่อสู้ครับเป็นน้องชายของอาริฟครับนั่นก็คืออาดัมสอเดชพันธ์มา 111.4 เพชร3นักชกฝรั่งเศสครับแต่พูดไทยโคตรคล่องเลยนะครับอายุ 16 ปีสูง 172 เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการชนะน็อกเพชรนพเดช muaythai ยิมอดัมสอเดชพันธ์ครับนักชกมาเลเซียลูกครึ่งไทยนะครับปัจจุบันอายุ 17 ปีสูง 170 เซนติเมตรไฟหลังชกในรายการช่อง7สีนะครับ muaythai 7สีชนะน็อกเฟซบุ๊กณวพลฟาร์มสุขกระบือไทยในยกที่ 2 ไม่เคยชกวันมาก่อนนะครับแต่เพชร3นี่เคยชกกันมาแล้วคู่นี้รูปร่างก็ต้องบอกว่าทางด้านของเพชร3ดูจะ สูงกว่านิดหน่อยนะดูสูงกันไม่มากนักนะฮะคู่นี้ครับเพชร3เป็นมวยประเภทแบบดุดันเรียกว่าถึงเนื้อถึงตัวเรียกว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับในขณะที่อดัมครับคนที่ชกกันนะคนดูรู้เลยว่าไอเนี่ยมวยเก่งไอ้น้องคนเนี้ยมวยเก่งผิวจุกจิกจัดจ้านอาวุธหลากหลายครบเครื่อง แม้ว่าจะเป็นไฟเปิดตัวในรายการ ONE ลุมพินีครับแต่ผมดูว่าอดัมครับน่าจะมีเซอร์ไพรส์ครับคู่นี้ชี้ไปทางอดัมส.เดชพันธ์ครับน่าจะใช้จังหวะฝีมือที่หลากหลายครบเครื่องมากกว่าครับเพชร3นี่เป็นฝ่ายเดินไล่แต่ไม่รู้จะไล่จนป่ะนะในไฟนี้ถ้าไล่ไม่จนครับยังไงก็ตามแต่อดัมส.เดชพันธ์น่าจะดีกว่าเพชร3ครับ muaythai ในพิกัด117 ปอนด์นะครับมีเพชร3ก็ต้องมีเพชร1ครับเพชร1หรือไอแซคโมฮัมเหม็ดครับชั่งได้ 116.6 ปอนด์ส่วนคู่ต่อสู้จากอิตาลีครับอันโตนิโอปิอาน่ามา 116 ปอนด์นะครับเพชร1ครับนักชกฝรั่งเศสครับปัจจุบันอายุ 19 ปีสูง 169 เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะคะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีอันโตนิโอจากอิตาลีครับ 26 ปีอายุของเขานะครับสูง 162 เซนติเมตรนะครับไฟหลังพยายามหาแล้วครับแต่ไม่มีบันทึกไว้ครับปกติครับเป็นนักชกที่หมัดหนักครับเตะต่อยหนักครับหมัดนี่หนักมากๆคู่นี้ครับยังดูไปที่เพชรหนึ่งครับเพชรหนึ่งน่าจะดีกว่าเป็นประเภทแบบถึงเนื้อถึงตัวคนทรหด อาวุธนี่หนักแรงหัวจิตหัวใจใช้ได้ครับถ้าไม่พลาดดวงแตกซะก่อนนะไปโดนหมัดของอันโตนิโอซึ่งอันโตนิโอนี่ถือว่าหนักแรงจริงๆครับเรียกว่าถ้าไม่โดนหมัดหนักๆแรงๆหล่นหงายท้องทีเดียวจบซะก่อนนะครับ องค์ประกอบโดยรวมดูจะเหนือกว่าทางด้านของนักชกอิตาลีอยู่หลายปีแสงเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเพชรหนึ่งน่าจะดีกว่าอันโตนิโอปิอาน่าเยอะเลยนะครับ muaythai ในพิกัด 128 ปอนด์ครับมีเพชร3มีเพชร1ก็ต้องมีเพชร2ครับเพชร2หรือเคอิสโมฮัมหมัดมา 127.4 ปอนด์ส่วนคู่ต่อสู้ชาวญี่ปุ่นครับฮิคารุฟูรุมูระมา 127.2 เพชร2นักชกชาวฝรั่งเศสอายุ 17 ปีสูง 176 เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะน็อกขุนดงสอแสนลักษ์ในยกที่ 3 ไม่เคยชกในรายการวันมาก่อนนะครับส่วนฮิคารุจากญี่ปุ่นครับปัจจุบันอายุ 24 ปีสูง 170 เซนติเมตรไฟหลังๆนี่ชกในญี่ปุ่นมาตลอดครับเคยผัดแพ้ผัดชนะกับอิเซแสนชัยยิมหรืออิเซโยเนฮะที่มาต่อยในรายการวันลุมพินีอยู่บ่อยๆนะครับวันนี้เพชร2ดูจะได้เปรียบรูปร่างเล็กน้อยครับในขณะที่ฮิคารุครับเป็นประเภทสายลุยนะ แบบเดินหน้าไล่บวกได้ชนไล่เตะขาต่อยบนนะครับแต่วันนี้ครับบวกกับเพชร2ครับแถมชกในรูปแบบ muaythai นวม4ออนครับเรียกว่าหนักๆแรงๆเนี่ยเบียดปะทะไปแล้วผมยังดูว่าเพชร2น่าจะดีกว่าทางด้านของนักสู้ชาวญี่ปุ่นครับฮิคารุ คู่ต่อมาครับ muaythai รุ่นอะตอมเวทพิกัดไม่เกิน115 ปอนด์ครับลิสดินมัสดอร์มา 114.6 คู่ต่อสู้ชาวลาวครับน้องเบียร์ลาวล้านช้างมา 113.8 ลิสดีนจากมาเลเซียครับปัจจุบันอายุ 22 ปีสูง 162 เซนติเมตรชกในรายการ ONE ลุมพินีนี่ชนะมาเลยตลอดนะมาแพ้ไฟหลังครับแพ้คะแนนให้กับเพชรนินมังกรด็อกเตอร์ลัดน้ำแข็งไทยแลนด์ส่วนน้องเบียร์ครับ 26 ปีสูง 157 เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะน็อกมาวินดิสทิสเพียงแค่ยกแรก โอ้คู่นี้ต้องบอกเลยครับว่าถ้าพูดถึงรูปร่างแม่มันใกล้เคียงจริงครับแม่เห็นรูปร่างใกล้เคียงอย่างนี้แล้วชักจะมีใจให้กับน้องเบียร์นะครับซึ่งเป็นนักชกที่หมัดหนักแถมเป็นทีมชาติมวยลาวด้วยนะอาวุธดุดันรุนแรงครับถ้าลิสดินโดนไปเนี่ยผมว่ามีโอกาสเป็นเฮงได้เหมือนกันคู่นี้ครับชี้ไปทางน้องเบียร์ลาวล้านช้างครับน่าจะพลิกเอาชนะของลิสดินมัสดอจากมาเลเซียไปได้ครับ คู่ต่อมาครับเป็น MMA ในพิกัด 128 ปอนด์ครับอาวัสแบตโคเมียไซเอฟครับมา 127.2 127.2 รอบสันเดอะโอริเวล่ามา 127.8 อาวัสแบตจากอุซเบกิสถานครับปัจจุบันอายุ 24 ปีสูง 175 เซนติเมตรไฟล่าสุดครับกิโยตินโชกคู่ต่อสู้ยอมแพ้ยกแรกรอบสันครับจากบราซิลปัจจุบันอายุ 32 ปีสูง 164 เซนติเมตรไฟล่าสุดก็ rear naked choke นักชกญี่ปุ่นยอมแพ้เพียงแค่ยกแรกคู่นี้ครับยังชอบไปทางนักมวยชาวอุซเบกิสถานครับอาวุธหนักรุนแรงครับเกมในภาคพื้นดินนะครับหรือท่านอนนี่ไม่ธรรมดาครับน่าจะดีกว่าทางด้านของลอบสัน MMA หญิงในรุ่นสตอเวทพิกัดไม่เกิน 125 ปอนด์ครับเซมฟิล่าอาเลียวามา 124.2 โนริกะริวครับมา 123.6 เซมฟิล่าจากอาเซอร์ไบจันครับปัจจุบันอายุ 33 ปีสูง 157 เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะน็อกมวยจีนในยกที่ 2 โนริการิวจากญี่ปุ่น 31 ปีอายุนะฮะสูง 162 เซนติเมตรล่าสุดชนะคะแนนคู่ต่อสู้มาทีนี้แม้ว่าทางด้านของเซฟิล่าจากอาเซอร์ไบจันจะดูเตี้ยสั้นกว่าแต่แม่ดูจากสถิติการชกในรูปแบบของ MMA แล้วไม่ค่อยจะแพ้ใครนะแม่ฟอร์มดีครับวันนี้ครับน่าจะดีกว่าทางด้านของโนริกะริวคู่นี้ชี้ไปทางสาวอาเซอร์ไบจันเซฟิล่าอารีเอวาครับ และนี่ครับก็คือทั้งหมดของเนื้อตัวก่อนชกวิเคราะห์ก่อนเกมโดยผมครับใหญ่ลำนารายณ์ ในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ 107 ครับประจำวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคมนี้ แล้วถ้าเพื่อนๆครับชอบในคอนเทนต์มวยวิเคราะห์ก่อนไฟหรือคู่มวยเด็ดคู่มวยมันแบบนี้ครับฝากติดตามพวกเราได้นะครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดรับชมได้ในทุกแพลตฟอร์มและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ